ครับ สวัสดีครับ วันนี้โอสุขภาพดีเรื่องง่ายครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องการมองธุรกิจในโลกออนไลน์นะครับ มองธุรกิจแบบไหนที่ยั่งยืนที่สามารถอยู่เหนือเศรษฐกิจ ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่า เศรษฐกิจจะขึ้นจะลง เรา มีชีวิตที่อยู่เหนือเศรษฐกิจได้ นะครับ ด้วยธุรกิจที่เป็น Ecosystem ใช้ระบบ เอ ไอ ในการทำงาน นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ว่าเรื่องราวนะครับทั้งหมดนี้ วันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่าการที่เราจะอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย ที่มีเทคโนโลยีอันไหนที่เป็นความสุขนะครับ หนึ่งเราต้องมีสติก่อน แล้วเราต้องยอมรับว่า วันนี้ พวกธรรมชาติยังอยู่ครบครับ วันนี้โรคภัยไข้เจ็บยังอยู่ครับ วันนี้อาหารอร่อยๆยังอยู่กับพวกท่านครับ แต่รูปแบบที่เปลี่ยนไปคือการรูปแบบการใช้ชีวิต ถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้นะครับตั้งสติในเรื่องนี้ จะรู้ว่า ถ้าวันนี้เราสามารถ ที่จะสร้าง หรือที่จะมองเห็นรูทางสักอย่างหนึ่ง ที่จะให้เราเนี่ย มีธุรกิจ ที่ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ควบคุมไม่ได้ ใช่ครับ ผู้ประกอบการทุกคนครับ เป็นไงครับ น้ำเหนือไหลบ่าโรงแรมปิดตัวลงครับโอ้โหโรงแรมไปเลยครับไปกับกระแสน้ำเขาลงทุนมาครับ หายไปหมดครับ บางคนทำในวัยเกษียณ ในวัยเกษียณนะครับ เพื่อที่จะเป็น passive income เนี่ยครับกลับเจอพายุที่มัน เราคาดหวังไม่ได้มันเกิดขึ้นได้หมด ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยครับนี่คือปัจจัยหนึ่ง เศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับที่ เศรษฐกิจที่ควบคุมไม่ได้ นะครับ เศรษฐกิจไหนที่ควบคุมไม่ได้ เรามองครับ เราเริ่มเรียนรู้เลยครับทุกวันนี้ นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะบอกทุกคนนะครับ นะครับ ว่า สิ่งสำคัญที่สุด การที่เราจะรอดได้ในยุคนี้ ผมบอกเลยว่า เราต้องมาสร้าง personal brand personal brand คือ ประมาณว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ personal brand ลองนึกภาพถึง สมัยก่อนเราซื้อของเนี่ย เราไปซื้อจากใคร เลียวไปซื้อจาก อ่าคนคนนี้ที่ ร้านค้าที่มีแบรนด์นะครับ ชื่อดังใน ซื้อบริการ เขาค้าขายซื่อสัตย์สุจริตเขาบริการที่ดีนะครับ พอโลกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยครับ กลายเป็นว่า personal brand เดิมเนี่ย ร้านค้าเดิมเนี่ย เอาของไปฝากขายในแพลตฟอร์มนะครับ พอเราไปอยู่ในแพลตฟอร์ม ลูกค้าซื้อของเราเราก็ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ รายชื่อลูกค้าฐานลูกค้าเนี่ย มันอยู่ในแพลตฟอร์มครับเขาเก็บเป็น Data ไว้ นะครับ ใครมาซื้อของเรา เอ ไอ เขาก็จะจับครับเขาจะจับ Data เก็บเป็นสถิติไว้ สังคมเดิมๆทำแบบเดิมๆ คนที่ทำธุรกิจเอาของมาอยู่ในแพลตฟอร์มวันดีคืนดีเกิดอะไรขึ้นครับ ของเราขายดี ในแพลตฟอร์มเขาจะมีข้อมูลว่าของนี้ขายดีสิ่งนี้ขายดีสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะมีคนตัวใหญ่ เอาสินค้าแบบเดียวกัน เข้ามาขายในแพลตฟอร์มในราคาที่ถูกกว่าเราครึ่งหนึ่ง เราสังเกตไหมครับว่า เมื่อก่อนที่เราเคยขายได้ก็ขายไม่ได้ แล้วสุดท้ายจะมาสร้าง Personal Brand น่ะ ถึงเวลานั้นมันก็ไม่ทันแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกว่า ในการทำธุรกิจในยุคนี้ เราต้องสร้าง Personal Brand Personal Brand เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีวันหมดไปไหน นะครับ